ทีนี้คำว่ากาลัญญูกาลัญญู มันก็รู้เวลา รู้เวลาที่ควรจะทำอะไร รู้เวลาที่ควรจะไปไถนาไปออฟฟิศไปอะไรรู้เวลา กาลัญญูรู้เวลาในภาษาคน ถ้าเป็นภาษาธรรมรู้เวลาที่จะจัดการกับกิเลส เมื่อไรเป็นเวลาที่จะจัดการกับกิเลสรู้เวลานั่นคือเป็นกาลัญญูผู้รู้เวลา รู้เวลาของภาษาคนมันมันรู้ด้วยกิเลสตัณหาเพื่อจะทำอะไรให้ได้ตามที่ต้องการ แต่ถ้าในภาษาธรรม รู้เวลาที่จะจัดการกับสิ่งที่เป็นความทุกข์หรือเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์คือจัดการกับกิเลส ถึงเวลาหรือยังที่จะจัดการกับกิเลส หรือว่าในระยะนี้ในโอกาสนี้จะจัดการกับกิเลสอย่างไร จะบรรเทากิเลสจะละกิเลสจะตัดกิเลสนะเวลาอย่างไรอย่างนี้เรียกว่ารู้เวลา ในภาษาคนรู้เวลาทำงานหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ในภาษาธรรมะรู้เวลาสำหรับจะจัดการกับกิเลส ขอทุกคนรู้จักเวลาในลักษณะอย่างนี้ ทั้งภาษาคนและภาษาธรรม รู้จักเวลาที่ทำงานได้ประโยชน์นี่ก็รู้จักเวลา รู้จักเวลาที่จัดการกับกิเลสให้หมดไปนี่ก็ยิ่งสูงสุดรู้จักเวลาในลักษณะที่สูงสุดเรียกกาลัญญู